สวัสดีครับสวัสดี FC การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นประเด็นคอนเทนต์มุมของกูรูและสื่อนะครับหลังจากที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผ่านมาแล้วครึ่งทางพอดีเป๊ะเลยนะครับ หลายคนคงทราบดีว่าส่วนใหญ่ 19 เกมแต่ก็จะมีบางทีมที่ลงเล่นไป 18 อย่างหงแดงแล้วก็ทอฟฟี่นะครับแต่ว่า เรามองไปที่หลักไมล์19 นัดก็แล้วกันนะครับมาดูมุมมองของสื่อกันครับหลังจากที่หงแดงนำหน้าปืน 6 คะแนนนำหน้าสิงห์ 10 และนำหน้าแชมป์เก่า อดีตเต็ง1อย่างซิตี้ 14 มุมมองของสื่อมองว่ายังไงนะครับจะเหลือม้ากี่ตัวเหลือตัวเต็งกี่ทีมและเราไปถึงจะมีเซอร์ไพรส์ไหม หงแดงนำม้วนเดียวจบหรือเปล่าหรือจะเป็นอาร์เซนอลที่ปาดหน้าเค้ก เข้าไปคว้าแชมป์นะครับ ส่วนคลิปรีวิวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับอดทนรอนิดหนึ่งฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกครับ ใกล้ที่จะตัด 2 ทีม นั่นคือเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้ ออปต้านะครับซุปเปอร์คอมรวมถึงมุมมองของสื่อมุมมองของกูรู commentator เมื่อนำมาขยำรวมกันแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างมองไปในทางเดียวกันว่ามันยากมากเลยที่จะเห็นซิตี้ แซงหน้าแล้วคว้าแชมป์แบบระทึกใจ รวมไปถึงเชลซี ที่ในวันนี้ กลายเป็นทีมที่มีการตั้งเครื่องหมายคำถามว่า ตกลงแล้วจะทนแรงเสียดทานในการลุ้นแชมป์ได้ขนาดไหน ตอนนี้ออปต้านะครับวางซิตี้เอาไว้เป็น ทีมลำดับที่ 4 ที่จะมีโอกาสในการคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ ยังให้เกียรติซิตี้นะครับ สำหรับโอกาสการคว้าแชมป์ที่ออปต้ามองอยู่ที่ 0.2% น้อยไหมฮะ คือเอาพูดง่ายๆในเชิงปฏิบัติมันยากมาก แต่ในทางทฤษฎี อาจจะมีมุมพลิกมุมเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้ใครจะไปรู้ถ้าหากว่าในช่วงโปรแกรมที่เหลือเนี่ยซิตี้กวาดชัยชนะ รวดเลยไปจนถึงนัดที่ 38 แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยสื่อกูรู commentator มองแล้วว่าซิตี้ทีมนี้มีปัญหา นักเตะหลายคนหมดอายุนักเตะหลายคนหมดพลังผู้เล่นบางรายเนี่ยจิตใจไม่อยู่กับร่องกับรอยรวมถึงมีปัญหานอกสนามเรื่องของ130 คดีและรวมไปถึงตัวนักเตะหลายคนยังไม่พร้อมนะครับมีการบาดเจ็บเยอะแยะมากมายดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะตัด ซิตี้ออกจากสารบบในการลุ้นแชมป์เลยนะครับอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆกับแฟนบอลเรือใบสีฟ้านะครับว่าโอกาสในปีนี้ค่อนข้างยากมากนะครับอาจจะต้องประคองในการจบ top 4แต่สำหรับเชลซี ของเอนโซ มาเรสกาคือหลายๆทีมเนี่ยตอนแรกเนี่ยทุกคนคงทราบดีว่า แทบจะไม่มีใครเลยเกิน 70% เนี่ยไม่ได้มองเชลซีในการที่จะอยู่ใน สารบบในการลุ้นแชมป์ สำหรับในปีนี้นะครับ เพราะยังมองว่าเป็นทีมใหม่ยังต้องอาศัยเวลาในการปรับจูนอาศัยเวลาในการที่จะเจลทีมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ ก่อนหน้านี้เอนโซ มาเรสกาเนี่ยเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับว่าทีมทีมนี้ยังขาดในเรื่องของประสบการณ์ยังขาดในเรื่องของความเขี้ยว และมันก็เป็นจริงครับ คือจากที่มีโอกาสในการที่จะไล่จี้คอหอยทางด้านของหงแดงเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้จากทำแต้มติด2ใช่ไหมครับทำแต้มจี้ไป2คะแนนตอนนี้ ระยะเนี่ยมันห่างกลายเป็น10คะแนนภายในช่วงเวลาแค่ 2-3 เกมเท่านั้นเพราะว่าเชลซี ดันไปพุ่งชนกับคำว่าหายนะ นะครับเกมที่ควรชนะไม่ชนะ อย่างเช่นเกมกับทางเอเวอร์ตันเกมที่จะต้อง3คะแนนดันแพ้กับคู่แข่งจากลอนดอนด้วยกัน มันเลยกลายเป็นช่วงที่เชลซีหัวปักครับหัวตกเลยนะครับแล้วตอนนี้เส้นกราฟของความเชื่อมั่นจากในตัวของกูรู commentator สื่ออังกฤษไม่ได้มองเชลซีในการเป็นแชมป์แล้วนะครับ โอกาสของเชลซีในการคว้าแชมป์เนี่ยในมุมของออปต้าเมื่อ นับเอาพวกฟอร์มสถิติ ผลงาน เกมรุก เกมรับความเชื่อมั่นภายในทีม และเรื่องของประสบการณ์ เชลซีถูกลดระดับความเชื่อมั่นลงมา ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2-3 เกมทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยครับตอนนี้โอกาสในการคว้าแชมป์ในมุมของออปต้าสำหรับเชลซีนะเพียงแค่ 0.4% ครับ เหนือกว่าแชมป์เก่า4สมัยซ้อนอย่างแมนซิตี้เนี่ยเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นยังคงให้เกียรติครับคือมองว่าโอเคแหละ ในเชิงทฤษฎีเนี่ยมองถึงแต้มเนี่ย มันยังมีความเป็นไปได้คือถ้ามองถึงแต้มเนี่ยเชลซียังมีความเป็นไปได้ตรงที่ว่าเฮ้ยต้องรอให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดแน่ๆประมาณ4เกม แต่มันก็ยังดูยาก ในขณะที่แมนซิตี้เนี่ยยากกว่า ถ้าแมนซิตี้ทำได้นี่คือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ห่างจากจ่าฝูง14คะแนนแล้วพลิกสถานการณ์จากเป็นรองสุดกู่แล้วคว้าแชมป์ได้ดังนั้นตอนนี้มุมของ สื่ออังกฤษกูรู commentator ทางฝั่งของผู้ดีเนี่ยมองว่า2ทีมเนี้ย ยากมากแล้วแต่ยังให้เกียรติตรงที่ว่าโอเคติ่งเปอร์เซ็นต์หน่อยก็แล้วกันสัก 0.4 ของเชลซีและ 0.2 ของแมนซิตี้ แล้ว ต้องมองว่าเฮ้ยเชลซีจะเป็นตัวแปรไหมสำหรับในการที่จะตัดแข้งตัดขาทีมที่อยู่เบื้องบนในการที่จะคว้าแชมป์นะครับอาจจะเป็นตัวแปรของทางลิเวอร์พูลก็ได้เป็นตัวแปรของทางอาร์เซนอลก็ได้นะครับรวมถึงแมนซิตี้เองที่อาจจะต้องมีการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวตอนนี้นะครับในเรื่องของเฮ้ยฉีดพลังเข้าไปหน่อยเพื่อให้ทีมเนี่ยกลับมาดูแข็งแกร่งมากกว่าเดิม ทีนี้เราไปดูประเด็นที่2ครับ เกี่ยวกับอาร์เซนอลนะครับทุกอย่าง ไม่ได้อยู่ในมือปืน แต่ปืนโตทีมนี้พร้อมที่จะสู้สุดใจเป็นผู้ไล่ตามที่ดี ต้องบอกว่าในเกมล่าสุดเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจากสื่ออังกฤษกูรู commentator เยอะมากนะครับในการที่อาร์เซนอลบุกไปควัก3คะแนนที่บ้านของ ทีมตราผึ้งเบรนท์ฟอร์ด3-1เพราะว่าอะไรครับทุกคนคงทราบดีว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เป็นทีมจอมแสบเลยเป็นทีมที่เล่นดุดันเกรี้ยวกราดในบ้านเป็นอย่างมากนะครับคือยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะและมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากต่อหน้ากองเชียร์ตัวเอง มันไม่ง่ายครับในการที่จะไปบุกไปเก็บ3คะแนนที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดแล้วเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมที่แบบพร้อมที่จะทำแสบใส่บรรดาทีมใหญ่อยู่ตลอดเวลา แล้วเกมนัดเนี้ยเป็นบททดสอบสำคัญของ mentality หรือว่าสภาพจิตใจของทางนักเตะอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าไปเยือนแล้วไม่พอโดนขึ้นนำก่อนด้วยแล้วเร็วด้วยคือถ้าสติสตังไม่ดีสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวบอกเลยว่ามีสิทธิ์พังแน่แต่หลังจากที่โดนขึ้นนำไปก่อน สิ่งที่ผมสังเกตอาร์เซนอลทีมชุดนี้ครับดูจากสีหน้าแววตาพวกเขายังมีความเชื่อมั่นในตัวเองคือยังคงเล่นไปตามเกมรอจังหวะตัวเองแล้ว ทำให้ได้แบบที่ซ้อมมา แล้วเราก็ได้เห็นเลยครับว่าเฮ้ย อาร์เซนอลเขามาได้เรื่อยๆอย่างเช่นลูก set piece ลูกเตะมุม ก็ยังเป็นลูกพิเศษยังเป็นลูกทีเด็ดยังเป็นเครื่องหมายการค้ายังเป็นตัวช่วยที่ทำให้อาร์เซนอลกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบแล้วมีมุมศิลปะอะไรที่ทำให้แบบเอ้ยมันสามารถ ชิงความได้เปรียบจากนักเตะเจ้าถิ่นได้เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็เป็นทีมที่เล่น ลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างโอเคแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็แพ้กับทางอาร์เซนอลเท่านั้นไม่พอนะครับเกมนี้ไม่มีบูโยซาก้าถูกต้องไหมครับไคฮาเวสไม่ได้ลงสนามก็เลยต้องใช้ เจ้าหนูอีชานวาเนรีนะครับลงเล่นเป็นปีกขวาแทนที่ซาก้าแล้วกาเบรียลเชซุสลงเล่นในฐานะกองหน้าตัวเป้าแดนกลางใช้เมริโน แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาออกจากสนามเบรนท์ฟอร์ดในฐานะผู้ชนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ย อีชานวาเนรีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่สมดุลอีกคนหนึ่ง ในเวลาที่ซาก้าไม่อยู่ 2 เดือน เพราะวาเนรี่เองก็เป็นปีกที่ถนัดเท้าซ้ายแต่เล่นปีกขวาหาตัวจับยากนะครับก็ไม่รู้จะตัดเข้าในไหมหรือว่าจะเลี้ยงทะลุไปข้างหน้าคือมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย ตกลงแล้วนี่อาจจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเดินหน้าต่อไปได้อย่างน้อยๆด้านขวาเนี่ยจะมีตัวแทนของซาก้าถูกต้องไหมครับเล่นได้ทั้งวาเนรี่เจ้าหนูคนนี้ก็ต้องประคบประหงมดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเพราะว่าเด็กก็ยังเด็กนะครับมีทอสซาก็เล่นตรงนั้นได้กาเบรียลเชซุสขยับทางออกมาด้านขวาได้และข้างหน้าก็จะเป็นไคฮาวเวสได้นะครับคือสามารถสลับสับเปลี่ยนได้อยู่นะครับแต่คนที่ต้องห้ามขาดก็คือมาร์ตินโอเดกานะครับในขณะที่เกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยยังเป็นเกมรับที่ดูดีนะครับดูมีความมั่นคงแล้วเชื่อมั่นในตัวเองได้เหมือนกันนะครับแต่ทีเนี้ยก็ต้องมาลุ้นในเรื่องของความสม่ำเสมออันนี้มุมมองของกูรู commentator รวมถึงสื่ออังกฤษบอกว่าตอนนี้สิ่งที่พวกเขาเฝ้าจับตาคือนักเตะตัวรุกที่จะต้องทำหน้าที่แทนบุกโยซาก้าอย่าลืมว่าซาก้าเป็นคนสำคัญมากน้อยเพียงใดซาก้าคือเจ้าของผลงานทำประตู 5 ลูกนะครับและแอสซิสต์อีก 10 นะครับมีส่วนร่วมกันได้ประตูถึง 15 เม็ดด้วยกันซึ่งเมื่อขาดเขาไปก็ต้องหาคนที่ทำเป็นจอมแอสซิสต์คนที่ยิงประตูแทนที่ซาก้าดังนั้นคนที่ได้รับโอกาสแทนในตอนณเวลานี้เนี่ยก็คือกาเบรียลเซซุสกับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับที่ต้อง take action ฉายแววเด่นออกมาซึ่งไม่ใช่แค่นัด2นัดนะครับแต่ต้อง คงเส้นคงวาสม่ำเสมอเหมือนบุโยซาก้า แม้ว่าเชซุสกับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับจะมีชื่ออยู่บน scoreboard ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ด3-1 แต่ยอดรวมของ2คนนี้นะครับ รวมกันได้เพียง8ลูกในลีกเท่านั้นคือถ้ามันไปเปรียบเทียบกับทีมคู่แข่งลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับเอาแค่โมซาร่าคนเดียวคนละเรื่องเลยนะครับเพราะโมซาร่าเนี่ยเหนือกว่าทั้ง มาร์ติเนลลี่และเชซุส มากกว่าถึง2เท่านะครับนี่คือสิ่งที่กูรู commentator พยายามจับตามองว่าสุดท้ายแล้วความคงเส้นคงวาความสม่ำเสมอของตัวนักเตะเนี่ยที่จะต้องเข้ามาฉายฟอร์มเด่นแทนที่ตัวหลักที่เจ็บไปเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยเพียงใดรวมถึง ในเวลาที่เจอกับสถานการณ์ที่ตีบตันเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก จะเจาะก็เจาะยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยมันต้องมีใครสักคนไหมสำหรับการที่จะเป็นโป้งปิดบัญชีกองหน้าตัวเป้าที่เด็ดขาดและก็เฉียบคมต้องหาคนนี้ด้วยเช่นกันกับก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับใครจะเป็นเชซุสก็ได้จะเป็นมาร์ติเนลลี่ก็ได้หรือจะเป็นทอสซาก็ได้แต่ต้องมี ผู้เล่นลักษณะแบบนี้อยู่ในเส้น18หลาหรือว่าในกรอบเขตโทษนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ยังเป็นรองนั้นณจุดนี้ครับ ดังนั้นก็ต้อง รอดูสถานการณ์ของทางอาร์เซนอลก่อนแต่ในมุมของออปต้าเนี่ยก็มองว่าอาร์เซนอลมีลุ้นนะครับ ในการที่จะหยิบแชมป์ในปีนี้อยู่ที่ 96.5% คือมากกว่าเชลซี มากกว่า แมนซิตี้ แต่เป็นรองลิเวอร์พูลแบบสุดกู่ครับ ประเด็นที่ 3 ครับ ไปคุยเรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้ชะตาของ การเป็น Champion of England อยู่ในมือลิเวอร์พูลครับ ในมุมมองของออปต้าสื่ออังกฤษกูรู ต่างเชื่อมั่นว่าตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลมีโอกาสในการยก trophy พรีเมียร์ลีกถึง 90% ครับ ถือได้ว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างมากและสูงด้วย นั่นเป็นเพราะว่าในมุมของกูรู commentator และก็สื่อนะเขามองว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ แทบจะไม่มีจุดอ่อนให้น่ากังวลนะครับ อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในสนามครับ แต่ถ้ามองถึง เปรียบเทียบจากซีซั่นก่อนมาถึงซีซั่นนี้เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นฟุตบอลที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากนะครับ เป็นฟุตบอลที่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ มั่นใจในแต่ละเกมว่าจะยิงประตูใส่คู่แข่งได้ ทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลัง passion ของทีมเกินร้อย นักเตะใจสู้เพื่อทีม ทุกคนกลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว เพื่อที่จะทำประตูและคว้าชัยชนะให้กับสโมสรตัวเอง รวมถึงการยึดหัวหาดเป็นจ่าฝูง ไปแบบตลอดรอดฝั่งจนถึงนัดที่ 38 อันเป็นเส้นชัยหลักเลยของทางลิเวอร์พูลครับ ขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลมีความสม่ำเสมอมากกว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีอย่างเช่นอาร์เซนอลเนี่ยเคยฟอร์มหลุดไปในช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับไม่ชนะใครประมาณ 4 เกมรวมถึงมาช็อตจริงๆ 2 เกมก่อนหน้าที่พวกเขาจะชนะ คริสตัลพาเลซชนะอิปสวิชแล้วก็เกมล่าสุด กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีช็อตสะดุดนิดเดียวนะครับก็คือ การแพ้ฟอเรสต์ในบ้านแต่สุดท้ายพวกเขาก็เข้าฝักข้อฟอร์มได้ตอนนี้ก็อยู่ในฟอร์มที่ดี มีผลงานที่ใช่ผู้เล่นแต่ละคนก็อยู่ในพื้นฐานแล้วก็มาตรฐานที่ยอดเยี่ยม แล้วสถานการณ์ที่อาจจะเป็นปัญหาตอนแรกที่เหมือนแฟนบอลจะคิดกันนะครับคือบรรดาตัวหลักเนี่ยยังไม่ได้รับการต่อสัญญาให้มันถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดแบบหนักๆรวมถึงโมซาลาห์รวมถึงฟานไดค์แต่บรรยากาศภาพรวมบรรยากาศในห้องแต่งตัวยังดูดีครับในเวลาเดียวกันครับตอนนี้ดูเหมือนว่า ปัญหาการบาดเจ็บที่เคยรบกวนจิตใจเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ปกตินะครับอีบูโกนาเต้กลับมาซ้อมแล้วก็อาจจะพร้อมลงเล่นในเกมกับศึกแดงเดือดยืนคู่กับทางด้านของ เฟอร์กีฟานไดค์นะครับ ในขณะที่โจโกเมสพักไปนิดนึงนะฮะส่วนเจโรคอนซ่าเองก็พร้อมที่จะเป็นอะไหล่ของทีมฟูลแบ็กด้านข้าง2ฝั่งก็ไม่มีปัญหาอาจจะต้องมา ดูแลเรื่องของสภาพร่างกายของทางร็อบโบนิดนึงด้านกลางที่แข็งโป๊กเลยนะครับไรอันกาเฟนแบกอลิซิสแม็กอลิสเตอร์โดยมีทางด้านของโซโบกับคือทิโจนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ตลอดเวลาข้างหน้าก็ใช้หลุยส์ ดิอาซได้ด้านข้างก็เป็นพุติกาโปที่กำลังมาเลยส่วนดาวินนูเดสก็พยายามที่จะ ยิงประตูให้มันต่อเนื่องโมซาร่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขามาตรฐานสูงแค่ไหนแล้วก็รวมไปถึงการแก้เกมในแต่ละครั้งของกุนซืออาร์เนอร์ที่ดูแล้วจะจั่วไพ่ถูกใบนะครับดังนั้นภาพรวมตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีมากๆแล้วถ้าหากว่าในศึกแดงเดือดดันชนะด้วยเนี่ยและชนะสวยๆด้วยเนี่ยโหบอกเลยว่าเรียกความมั่นใจได้เต็มกระเป๋าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นมันก็ไม่แปลกนะครับที่สื่ออังกฤษออปต้าซูเปอร์คอมกูรูคอมเมนเตเตอร์นะครับ มีความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลถ้าไม่พลาดกันเองไม่แพ้ภัยกันเองนะครับแล้วถ้าฝ่าด่านเกมยากๆไม่ว่าจะเย่าจะเยือนเจอกับทีมหนีตกชั้นรวมถึงทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันทีมบิ๊กซิกด้วยกันได้ตลอดเรื่อยๆ และยังนำอยู่ถึงช่วงประมาณเดือนมีนาถึงเมษาเนี่ย บางทีแชมเปี้ยนอาจจะเป็นเรื่องของลิเวอร์พูลทีมเดียวก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของสื่ออังกฤษนะครับและมุมมองของคุณล่ะครับ มองกันว่าอย่างไรสำหรับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับ ส่วนศึกแดงเดือดนะครับ ในวันอาทิตย์ที่5มกราคมเรียนเชิญครับมาดูฟุตบอลที่ร้านหลงเหล่าวิภาวดีได้นะครับ ก็เป็นการจัดเขาเรียกว่า meeting ดูบอลกับ3แสบ3เฮียมากฟุตบอลนะครับนำโดยเฮียเต็กบางจากแกนนำฝั่งหงส์จันหนุ่มโจเว่นแม่ทัพฝั่งผีโดยมีผมเป็นโปรโมเตอร์5มวยนะครับ ก็เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมกันได้ดูบอลกันตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำเลยนะครับอย่าลืมว่าเรามีฟุตบอลไทยเวียดนามนะครับนัดชิงเกมที่2หลังจากที่เราแพ้มา 1-2 เนี่ยดูได้จอทีวี LED คมชัดเลยนะครับดู 2 ทุ่มเสร็จ 4 ทุ่มปุ๊บเราฉลองแชมป์ด้วยกันนะฮะอันนี้บอกก่อนว่าฉลองแชมป์แน่ๆมั่นใจก่อนเลยแล้วก็จากนั้นครับ 5 ทุ่มครึ่งดูแดงเดือดกันครับเกมสำคัญของพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ถึงนี้ นะครับก็ ติดต่อเข้ามานะครับสอบถามจองที่นั่งได้ผ่านทางไลน์แอดที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าได้เลยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับสวัสดีครับ